แกผี เราเป็นเศร้าเหรอ
เบสเมนต์อยู่แก๊สนะครับ
ในร้านแก๊สใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
เอาวางนี่ละไม่ไม่เขาอยู่ตรงแมคโคร ตรงนั้นอะ
เข้าเข้าร้านแก๊สกัน
ติดกัน อยู่ตรงแวตโคใกล้บิ๊กซีใช่ไหม
นั่นอะไปไปข้างหลังหลังรถละผมไปดีกว่า
ต้องรีบปั่น
อะโดนวนมุกอะ
มามามาแน่
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเดินอ้อม เจ๊กเจ๊กมันตัวใหญ่อะมันเล่นยากอะหรือเปล่าวะมุมมองมันแปลกๆอะ
มันอยู่หลังเดอะไว้นะ เดอะไว้เห็นไหมน่ะเดอะไว้หันหลังให้
เขาตามเดอะไวเหรอ
เดอะไว้ <laughs> นั่งยองๆโดนฟันหลัง
ไม่เห็นน่าจะไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็น
นั่งนั่งนิ่ง จะบอกนะลากมาหาผมนั่นไงจริงด้วย เขาไม่เห็นผมหรอกอุ้ยชุดก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก
ไม่เขาไม่ลากหาเขาบอกว่าช่วยด้วย
ไม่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 เขามาจูบผม
มันแก้ผีเหรอ
ผมปั่นอยู่ข้างบ้านเล็ก
ก็แย่
พี่ก็เป็นเศร้าเหมือนกัน
แย่แล้วแย่แล้ว
วันนี้ได้โมลิหนึ่งอันเป็นเศร้า
ผมว่าผมแย่แล้ววะ
มาบ้านเล็กปะ
<laughs> ผมลากใส่ใครเนี่ย
ผมแน่เลยบ้านเล็กปะ
ผมลาก
แล้วเขาก็ใจง่ายจังวะ
อยู่ใน ซูเปอร์อะ
เฮ้ย
เอา
ลักมาลักกลับไม่โกง
จะกลับ
<laughs> ล้มว่ะ
จะกลับมาปั่นไฟให้จะกลับมาปั่นไฟให้
ไม่ อุ้ยรอด
ผมปั่นไฟผมกลับผมผมกลับมาปั่นไฟให้
ปิดหน้าต่าง เฮ้ยติด โอ้ยออกประตูมาจนมีเสาอยู่ตรงนี้
ผมว่าต้องผมว่าต้องต้องฮุกนี้แล้วว่ะจริง
ไปพี่
กระทืบเครื่องเดินเข้ากลางแมป กลับมาแล้ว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 
เดินกลับแล้วเดินกลับ
เขาไม่เห็นผมหรอก
วางแถบวางแถบหน้าต่างแน่เลย
แน่จะวางแถบนะ จริงด้วย
<laughs>
เดี๋ยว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 ช่วยช่วยเสร็จดิสแท็บนะ
<laughs> ทีมงาน โอเค
ไปไปไปแตะไปแตะเครื่องเลยก็ได้ ว้าย
มาปะมามากลับมา
ไปแล้วไปแล้ว
ทุกคน
ไปแล้วไปแล้ว
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนเดี๋ยวฮิวก่อน
เขาเขาไปแล้วเขาจากไปแล้ว
เขาไม่เอาผมแล้วนะ หลุดละ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวผมแกะเทมก่อน
ไปแล้วเขาไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปดิสแท็บแป๊บนึง
แต่แถบอยู่ตรงไหนจะไม่รู้จำไม่ได้
แถบอยู่
อ่า
ขวามือผมอะเอ้ยไหนวะข้างหลังอะบ้านเล็กอะ ตรงหน้าต่าง
บ้านเล็กมีตรง
ไม่ได้หลังหิน
หน้าต่างด้านนอกใช่หน้าต่างด้านนอก
หน้าต่าง
เอาอีกแล้วเหรอคนเดิมปะเนี่ย
โอ้ยหน้าไปเครื่องติดนะอุ้ยไม่ไป
สวย ไปปะ
เขาเขาคุมเครื่องเนี่ยเขากระทืบ
ปั่นเครื่องก่อน
นี่ดีกว่า เดี๋ยวจะ
มันตามใครวะนะ
อยู่เครื่องนี้ให้
แป๊บนึงดิดิแท็บอยู่ผมดิแท็บอยู่นะ
ได้ฮันเตอร์ดักอยู่ค่ะ
เสียงผล
อ่าหน้าหน้าประตูบ้าน
มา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 นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว ไล่ผมไล่ผม
โอเคผม ดิแท็บอยู่ครับ
โดนหนึ่งที
เขา
บ้านฟ้าบ้านฟ้าเคลียร์นะน่าจะเคลียร์แล้วแหละ เดินเดินอยู่เหยียบนี่ไม่เอานะ
วนอยู่
ไม่ได้เหรอ ไปทางอื่นก็ได้
ผมเข้าแก๊สนะผมเข้าแก๊สนะไล่ลากเข้าแก๊สนะ
โอเคครับ โอเค
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยู่ตรงไอ้ที่มีรถเยอะๆ
ผมปั่นเครื่องที่ลากใส่นะ
อุ้ยมีคนมีคนถอดประเทศอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยไม้ไม่มีตรงนี้ ไม่นะ
ไม่นะ
โดนล้มตรงไม้เหมือนเดิม ตามสูตร
อืม
เขาไปฮะคนปั่น
เป็นเศร้า
เขากลับมาละ
ไปแล้ว
เราไว้ปั่นอยู่
เขาเขาพยายามที่คุมเครื่องนี้ไว้แต่ผมจะ
เฮ้ยใช่ปะ
<laughs> ผมจะ
เฮ้ยไม่ใช่
ทำให้มันเสร็จเลย
เขาวางแถบ
เสร็จแล้วครับ
แผ่นไม้หลังหลังที่ผมโดนแขวนอะ
โอเคครับ เขาไม่เห็นผมหรอกเขาจะขึ้นเนินโดดมาหาผมอะประเด็น จะไล่ผมมาฝั่งนี้อะส
ตามตามตามิ
อยู่ไม่ได้ไม่มีอ่ะ
โอ้โหไม้พับไปแล้ว ทุกคน
ยังไม่ได้เล่นเนาะ
เราไว้มาดึงละเราไว้มาดึงละ เดี๋ยวปลดแถบก่อน เหยียบเองอีกซะ
สว่างสว่างจัดสว่างจัด
หน้าแก๊ส หน้า
มาแล้ว
ช่วย
หน้าแก๊สไม้เล่นได้แล้วนะ
ช่วย
แก๊สไม้เล่นได้
ไปไหนวะ เร็วๆช่วยเร็ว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 
โอ้ยหนึ่งที
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ใจเย็นสุด
แล้วแล้ว
ผมรู้ผมรู้สึกว่าผมมาเพื่อนนะ
มันไล่ผมว่ะ
เฮ้ย
เอาใครมาด้วย
มันคนที่ใช่ว่ะ
เออ
ไม่มีไม้เหมือนกัน
เจอคนที่ใช่
โดนหนึ่งที
ตรงนี้มีไม้ตั้งเยอะทำไมไม่เล่น
โอ้ย
ทำไมต้องไปต้องฝั่งโน้น
ดึงออกมาละ
ไม่ต้องลากมาแล้วนะผมผมผมยินอยู่
เดี๋ยวไปแอบตรงนี้ก่อน
แอบทำไมเรา ทำไมไม่ปั่น
ดักสิโอ้โห จะได้ห้องไวๆไง
บ้านเล็กปลดตะปลดตะปลดอะไรวะปลดกับดักยัง
บ้านเล็กปลดหมดแล้วฮะ
สวย
เชียร์ละ เหยียบแปะ
โอ้ย
โดนดักเลยเหรอ
บ้านเล็กความไม้ไปแล้วนะ
เชียร์แล้วฮะ ครับผม
ลากกลางแมปมากลางแมปละไอ้สองไม้เมื่อกี้ ใช้ยัง
กดเลยเขาจะได้หาห้องไวๆ
โหเขาตามไม่เลิกเลยว่ะ เมื่อยแล้วนะ
ผมงัดโทเทมแป๊บนึง
อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยหยิบ
ว่าแต่ประตูอยู่ใกล้ๆเลยสองอัน
วนวนวนอยู่หน้าวนวนอยู่หน้าแก๊สกลางกับดักละผมโดดเข้าแก๊ส
ผมอยู่หลังแก๊สอะปั่นไฟอยู่ วางวางกับดักไป โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดิสแท็บให้ตรงนั้นอะ กำลังไปแป๊บนึง
ตามปะวะ ตาม
วางตรงไม้ใช่ปะ
ปั่นเสร็จแล้วหรอ
ตรงไม้ครับ อุ้ยข้ามหน้าต่างมา จุกเด็กจุกเด็ก
โอเควางตรงไม้
เออถ้าเจอเนี่ยแบบน่าจะ
ล้มวะ
อ่าผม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 ดิสแท็บให้แล้วนะ
ไม่ล้มโอเคสวยกำลังกลับไป
ดิสแท็บให้แล้วนะ
ที่ไหนวะ
โอเคโอเคเล่นได้เล่นได้
ปีนหน้าต่างออกมาแล้ว
เสร็จแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
ดิสแท็บไปแล้ว
อันแน่ แกยืนรอยืนรอกะว่าโดนแน่ สวยอะดรีนาลีนทำงาน
โอเคเรียบร้อย อะดรีนาลีน
สวยงามเลยอะตามอยู่ตามอยู่วนรอบแก๊ส
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนี้เหรอวะเอ้าใช่นี่วะ
ปั่นเลยปั่นเลยครับวนรอบแก๊สน่าจะโดนทีหนึ่ง
ผม ผมอ่าอ่าจะจะพูดว่ายังไงดี
เจ็ดสิบสอง
เก้าเก้าปะ
จะ ใช่ครับ
หลงหลงหลง มาแล้วตามอีกตามอีก
ประตูหลังแก๊สเก้าเก้านะฝั่งขวาแก๊สอะถ้ามองจากข้างหน้า
โอเค เปิดเปิดเลยก็ได้นะ
วิ่งมาเลยฮะ
ใช่
ปีนหน้าต่างตาม
เก้าเก้าฮะ
เดี๋ยววนรอบ
เก้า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 
เดี๋ยววิ่งไปรับเดี๋ยววิ่งไปรับ
หลุดปะเนี่ยเข้าแก๊สมาตรงลงรถ
เฮ้ยทำไมอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุย
ใช่ใช่ใช่กำลังไปกำลังไป
อยู่ในโรงรถ
เนี่ยผมอยู่ตรงรถนี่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 
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้า โคตรจบเลยวิ่งติดกัน วิ่งหน้าชนกันเฉยเลย
เฮ้ยตายแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ตาย
โอ้ยเวน
เกมนี้มีฆาตกรสองคน
ผมไปละผมไปละ
ก็ได้เขามีสองคน
วิ่งหน้าติดกันเฉยเลยเมื่อกี้
วิ่งมาบล็อก
ด้วย
ตอนแรกผมจะออกซ้ายแล้วเขาออกซ้ายตามผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่พอเอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไปแล้ว <laughs> ชอบเจ็บออกเลยละ
ช่วยช่วยช่วย
กลับบ้าน กลับบ้านสุขภาพดีไม่ได้
รอบ